สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะมาจากกลุ่มที่เก้านะคะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องปัญหาสารเสพติดในชุมชนค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ดีน ดีนปิดไมค์อยู่
รายชื่อสมาชิกในกลุ่มนะคะจะมี หนึ่ง นางสาวนาทีโถงเรือนเลขที่ ยี่สิบสอง สอง นางสาวกานดาคนลือเลขที่ สามสิบ แล้วก็ สาม นางสาวณัฐนิชานองมนังเลขที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ
ค่ะ ตารางวิเคราะห์การเก็บข้อมูลตามประเด็นคำถามนะคะ เริ่มกันที่ประเด็นคำถามแรกนะคะ สารเสพติดส่งผลต่อร่างกายอย่างไรนะคะ วิธีการจัดเก็บข้อมูลเนี่ยก็จะมีสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต สังเกตแล้วก็สอบถามจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ ข้อมูลปฐมภูมินะคะก็คือข้อมูลจากการสังเกตแล้วก็สอบถามผู้เชี่ยวชาญ การทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายค่ะ ส่วนข้อมูลทุติยภูมินะคะก็คือเอกสารหรือบทความจากเว็บไซต์ต่างๆค่ะ ประเด็นคำถามที่สองนะคะก็คือควรทำอย่างไรหากคนในครอบครัวเสพสารเสพติดนะคะ วิธีการจัดเก็บข้อมูลก็คือ หนึ่ง สืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต สอง สอบถามผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ปกครอง ข้อมูลปฐมภูมินะคะ ข้อมูลจากคนในครอบครัวที่เสพสารเสพติด ข้อมูลโดยตรงจากผู้มีประสบการณ์ และก็ข้อมูลทุติยภูมินะคะ ก็คือบทความการสอบถามความคิดเห็นจากอินเทอร์เน็ตค่ะ ประเด็นคำถามที่สามนะคะ ตัวอย่างสถานที่บำบัดยาเสพติดในชุมชนของนักเรียนเนี่ย วิธีการจัดเก็บข้อมูลก็คือเราสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็ลงพื้นที่สำรวจในชุมชน แล้วก็สอบถามคนในชุมชนเองเลยค่ะ ข้อมูลปฐมภูมินะคะก็คือการสังเกตสถานบำบัดสารเสพติดที่คนในชุมชนใช้การใช้บริการนะคะ แล้วก็สองเนี่ยสอบถามข้อมูลจากคนในชุมชน ข้อมูลทุติยภูมินะคะ ก็คือบทความรวบรวมสถานที่บำบัดสารเสพติดไว้นะคะ ประเด็นคำถามที่สี่นะคะก็คือปัจจัยที่ทำให้คนในชุมชนเสพสารเสพติดเนี่ยวิธีการจัดเก็บข้อมูลก็คือ หนึ่ง สอบถามผู้รู้ สอง สืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ข้อมูลปฐมภูมินะคะคือข้อมูลจากการสอบถามนั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อมูลทุติยภูมินะคะก็คือสถิติการเปรียบเทียบการเสพสารเสพติดกับปัจจัยต่างๆในชุมชนค่ะ
Mind map นะคะ อ่าอันนี้ก็คือ mind map ที่เราสรุปเอาไว้นะคะ สรุปวิธีการศึกษา ลิงก์แบบสอบถามเนี่ยเราได้ใส่ไว้ในนี้แล้วนะคะ แล้วก็ลิงก์แบบฟอร์มแบบสอบถามเราใส่ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ที่มาและความสัมพันธ์ของปัญหานะจ๊ะ จากปัญหาสารเสพติดที่เกิดขึ้นในชุมชนหลายๆชุมชน เนื่องจากปัจจัยต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ความอยากทดลอง ความคึกคะนอง การถูกผู้อื่นชักชวน และความเจ็บป่วยทางกายภาพหรือทางจิตใจ สภาพแวดล้อม ซึ่งจะก่อให้เกิดผลเสียมากมายทั้งตัวผู้เสพและผู้อื่นในชุมชน เช่น การเกิดอาชญากรรม การทำร้ายร่างกาย และการลักทรัพย์ ผู้จัดทำจึงได้ทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้ชุมชนทราบถึงผลเสียและรู้ถึงแนวทางการแก้ไขและการป้องกันสารเสพติดชุมชนค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะก็คือเพื่อให้คนในชุมชนเนี่ยตระหนักถึงโทษของสารเสพติด เพื่อให้คนในชุมชนร่วมกันหาแนวทางการแก้ไข แล้วก็ป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากการใช้สารเสพติด ส่วนสมมติฐานนะคะก็คือสารเสพติดนำไปสู่การอาชญากรรม การพนัน การลักทรัพย์ รวมไปถึงปัญหาสุขภาพของคนในชุมชนค่ะ
ขอบเขตการศึกษานะคะ ปัญหายาเสพติดสามารถแก้ไขได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นภายในชุมนุม ภายในจังหวัด หรือภายในประเทศ การที่ได้หยิบยกปัญหานี้ขึ้นมาศึกษา เพราะเล็งเห็นว่าปัจจุบันมีปัญหาสารเสพติดมีความรุนแรงและส่งผลกระทบต่อสังคมไทยมากขึ้น จึงอยากให้คนในสังคมเนี่ยตระหนักถึงโทษและผลเสียของสารเสพติดมากขึ้นค่ะ
งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ในการวิจัยครั้งนี้เนี่ยผู้วิจัยได้ศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องและได้นำเสนอตามหัวข้อต่อไปนี้นะคะ ก็จะมี หนึ่ง เอกสารที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อต่างๆนะคะ ก็จะมีเรื่องความหมายของสารเสพติด ที่มาและความสำคัญของปัญหาสารเสพติด โทษของสารเสพติด วิธีการแก้ปัญหาการใช้สารเสพติด และก็สอง งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สาม กรอบแนวคิดการวิจัย หรือว่าเอกสารที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อต่างๆส่วนเอกสารงานงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะมีสถิติผู้ป่วยทั้งหมดที่เสพยาบ้าเป็นยาเสพติดหลัก แล้วก็เสพร่วมกับยาอื่นๆ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น
กรอบแนว กรอบแนวคิดการวิจัยนะคะ ตัวแปรต้นเนี่ยก็จะมีสองหัวข้อคือลักษณะด้านประชากร อ่า ก็จะแตกออกเป็นเพศ อายุ ระดับการศึกษา อาชีพ แล้วก็โรคประจำตัวค่ะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือแรงจูงใจในการใช้สารเสพติดนะคะ ก็จะมีครอบครัวเพื่อน สิ่งแวดล้อม และความเป็นอยู่ค่ะ แล้วก็ทำให้ตัวแปรตามเนี่ยก็จะกลายเป็นประพฤติ พฤติกรรมการใช้สารเสพติดของคนในชุมชนนะคะ เช่นสถานที่ที่เสพ ประเภทของสารเสพติดที่เสพ ความถี่ในการเสพ แล้วก็บุคคลที่มีอิทธิพลต่อการเสพค่ะ
วิธีการดำเนินการหรือว่าการเรียนรู้รายบุคคลนะคะ ณัฐนิช โถรุ่งเรืองเนี่ยได้จัดทำ mind map จัดหาข้อมูลแบบสอบถาม เก็บรวบรวมข้อมูลในสไลด์ แล้วก็ช่วยทำแบบฟอร์มสำรวจ และก็จัดระเบียบค่ะ ส่วนการนัดดาเนี่ยก็ได้รวบรวมข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต จัดระเบียบแล้วก็ตกแต่งสไลด์งาน ทำตารางวิเคราะห์การเก็บข้อมูล หาข้อมูลสำหรับอ้างอิง ทำแบบฟอร์มสำรวจ แล้วก็รวบรวมข้อมูลจากแบบฟอร์มสำรวจค่ะ ส่วนหนูนะคะ หรือว่านันทิชานะคะ ก็ได้เสนอปัญหาช่วยค้นหาและก็รวบรวมข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต หาข้อมูลมาใส่ในสไลด์ แล้วก็ช่วยทำตารางวิเคราะห์การเก็บข้อมูล ทำแบบสอบถาม คิดหัวข้อในแบบฟอร์มสำรวจ รวบรวมแล้วก็สรุปข้อมูลจากแบบฟอร์มสำรวจ แล้วก็จะทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ และนี่นะคะก็คือเราได้นำวิธีการดำเนินการรายบุคคลเนี่ยมาทำเป็นตารางได้ดังนี้นะคะ และนี่คือตารางค่ะ หน้านี้ก็ด้วยค่ะ
ผลการศึกษา การศึกษาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาสาเหตุและแนวทางการแก้ไขปัญหาการใช้สารเสพติดในชุมชน โดยการทำโดยทำการเก็บรวบรวมข้อมูลด้วยแบบสอบถามออนไลน์ โดยได้ข้อมูลมาทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ คน พบว่าสถิติคนที่ใช้สารเสพติดส่วนใหญ่จะเป็นช่วงอายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี ซึ่งเราสรุปได้ว่าเราควรให้ความสำคัญกับการใช้ปัญหาการกับปัญหาการใช้สารเสพติดมากขึ้น และควรแก้ไขปัญหานี้โดยด่วนที่สุด ผลการศึกษานี้มาจากการสอบถามบุคคลค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ต และก็ลงพื้นที่ตรวจสอบค่ะ
ข้อมูลปฐมภูมินะคะ สังคมในหมู่เพื่อนมักจะมีบทบาทในการใช้เสพสารเสพติดมากที่สุด แล้วก็ความอยากรู้จักลองก็ยังคงเป็นสารสาเหตุหลักในการใช้สารเสพติด นอกจากนั้นก็รวมไปถึงการใช้สารเสพติดนำไปสู่การก่อความรุนแรง เช่น การลักขโมยและอาชญากรรมค่ะ ส่วนข้อมูลทุติยภูมิจะเป็นสถิติจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีผู้ใช้สารเสพติดประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านคน และโดยที่ผู้สารเสพติดส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายค่ะ
สรุปข้อมูลและอภิปรายผลนะคะ สรุปผลการอภิปรายการดำเนินงานเรื่องปัญหาสารเสพติดในชุมชนนะคะ ก็จะได้แก่ก็จะทำแบบฟอร์มการสำรวจการใช้สารเสพติดในชุมชน มีวัตถุประสงค์เพื่อสำรวจว่ามีการใช้สารเสพติดในช่วงวัยใด และก็เพราะสาเหตุใด เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการแก้ปัญหา และก็ลดการใช้สารเสพติดในชุมชนให้น้อยลงในอนาคตนะคะ ผลการทำแบบสำรวจการใช้สารเสพติดในชุมชนเนี่ยพบว่ามีการใช้สารเสพติดมากที่สุดในช่วงอายุ สิบ แปดถึงสามสิบห้า ปีนะคะ และก็สาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยมาจากความอยากรู้อยากลองและก็สภาพแวดล้อมนะคะ ดังนั้นการหาแนวทางแก้ปัญหาและก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้สารเสพติดในชุมชนนั้น ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ทุกคนจึงควรหันมาให้ความสำคัญกับปัญหานี้ให้มากขึ้น เพื่อที่จะเป็นชุมชนปลอดสารเสพติดในอนาคตต่อไปค่ะ
แหล่งอ้างอิงข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะคะ ก็ เว็บแรกนะคะ เราเอามาจากเว็บของ Thai Health อ่า แล้วก็เว็บที่สองเนี่ย เราเอามาจากของกรมอนามัยค่ะ
และนี่นะคะก็จะเป็นภาคผนวกนะคะ เราสรุปมาได้ดังนี้นะคะ อันนี้เป็นเหมือนกับสรุปจากแบบฟอร์มสำรวจที่เราได้ไปสำรวจมานะคะ ค่ะก็หมดแล้วนะคะ วันนี้กลุ่มที่เก้านะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ